สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพ นะครับผมขึ้นไป เราเดินส่งห้าแต้ม เหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นแนวทางในการเดิน ห้าแต้มต่อเนื่องนะครับ มาหลายชุด อ้าวมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้เลย ขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ไปนี่นะครับ <laughs> เพราะว่าเขาจะยิงสองเรา เราเดินสองมาหกไม่ได้นะ เขาเดินสิบแปด สิบห้าทันทีเลย อันนี้ก็เข้ารูปเสมอนะครับ ถ้าฝั่งมาตรฐานอยากเสมอเร็วต้องเดินตัวนี้นะครับ แต่ถามว่ามีจุดผิดพลาดไหมก็มีจุดผิดพลาดเป็นไปได้เหมือนกันครับ มาคอยลุ้นกันว่า จะมีจุดผิดพลาดไหมนะครับ แต่ถ้าเดินดีทั้งคู่ก็เสมอกันนะครับ มานี่ อืม ไปนี่ ลงมานี่ ถ้าเดิน ทิ้งร่มทิ้งร่ม ไป ทิ้งร่มไป ไปนี่ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ ไปนี่ เข้ากินไม่ได้ไปนี่ เข้าฮอตไปกินแล้ว คนละตัว เดินไปนี่ เรายังเข้าฮอตหมายเลขสามสิบสองไม่ได้นะครับ เราต้องดึงเกมดึงไปดึงมาก่อน เพราะถ้าเราเข้ากินเราแพ้เลย เขาจะฆ่าฮอตทันทีนะครับ เข้ากินตัวนี้ เรียบร้อยครับ เพราะว่าถ้าเขาเดินหนีเราก็ไล่กินมาเรื่อยๆ เขาจะต้องยอมแพ้นะครับ โอเค ขึ้นไป เดินก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ แทรกกิน ไปนี่ มานี่ โฉบไปนี่ มานี่ โฉบไปนี่ มานี่ ไปนี่ดีกว่า เอาแน่นๆไว้ก่อน เพราะว่าคนนี้ฝีมือดี เอาแน่นๆต้องเดินตัวนี้ นั่นแหละครับ ทีนี้ก็สามสิบยี่สิบห้า รอให้เขาต่อสิบสิบห้าขึ้นมา ต่อขึ้นมาก็คือจบเลยนะครับ แพ้แล้วนะครับ ฝั่งหงาย ถึงตรงนี้แพ้นะครับ แพ้แล้ว เอาละ ทีนี้เขาจะเดินสิบสองสิบหก โอ้ไม่เดินเลย ไปนี่ มาเข้าฮอต เขาจะมาเข้าฮอตไป ขวางหน้าเรา ขวางหน้าเราไว้ก่อน <coughs> ทีนี้ก็ พุ่งมาเข้าฮอต เราไปทางนี้ ให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ไปอยู่ตรงซอกตรงนี้ อ่า พอถ้าเขา เดินยี่สิบแปดมาสามสองเราก็เดินห้าไปเก้าไปห้าเลยนะครับ ตรงนี้เราชนะนะครับทีนี้ก็ทำให้เขาเข้าฮอตไม่ได้แล้ว ก็เหลือเดินเจ็ดมาสิบเอ็ดแค่นั้นตอนนี้ นั่นแหละครับเดินเจ็ดมาสิบเอ็ด พอถึงตรงนี้เราก็ แยกกันอีก ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็เหลือสิบเอ็ดมาสิบห้าหรือจะเดินสิบสองมาสิบหก เลือกที่จะเดินสิบเอ็ดมาสิบห้าคราวนี้เราก็ลงไปเข้าฮอตได้แล้วทีนี้ ทีนี้เขาก็เข้าเพราะว่าเขาไม่โดนฆ่าแล้ว เราไปนี่ คราวนี้เกมยาว ไปครับ เกมยาวเกมยาวลงไป อ้าวคู่แข่งยอมแพ้นะครับ <coughs> มาถึงคู่ที่สองครับ ไป ไป กองโจร ไป มานี่ ไปนี่ พุ่งไป พุ่งไป <coughs> มานี่ พุ่งไป นานๆทีจะเห็นรูปนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มานี่ อืม ไปไหนดี มานี่ ก้ำกึ่งนะครับตัวนี้ ก้ำกึ่งมาก ให้กิน สองกินสามเลย มันจะโทรมาเลยตอนนี้ <laughs> เครือข่ายโทรมาหานะครับ โทรมาเลยตอนนี้ครับ ผมบันทึกวิดีโออยู่ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เซ็งเลยบันทึกมาตั้งนาน ไม่มีอะไรสะดุด มาเกมสวยๆสะดุดซะงั้นนะครับ แล้วก็เลือกโทรมาถูกซะด้วยนะ กำลังจะได้กินสามคู่แข่ง เครือข่ายโทรเข้าซะอีก เดี๋ยวมานี่ บ้าบอคอแตก ไม่พอยังมีข้อความมาอีกนะ ประมาณว่าแจ้งโปรโมชั่น พิเศษสำหรับคุณอะไรประมาณเนี้ย คุณก็พิเศษทั้งหมดแหละ ไม่เห็นมีใครไม่ไม่พิเศษหรอก <laughs> เราก็ตั้งเราเป็นไปวันๆ อ่ะโอเค คู่แข่งยอมแพ้ครับ มานี่ แค่รายเดือนก็จะไม่มีจ่ายอยู่แล้ว ทุกวันนี้ ยังจะมีโปรโมชั่นพิเศษอีก ไปนี่ เข้ากินสอง ไปนี่ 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 กินไปอีกที ต่อลงมา ขึ้นไป มานี่ ลงไป ลงมานี่ ไปนี่ เอาละครับ มีลุ้นคู่นี้ ก็ ชิดมุมเข้ามาเราก็ปิดเลย นะคู่แข่งยอมแพ้ไปครับ มาดูคู่ที่สามนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูตาลายนะครับ ขึ้นมาย่อๆ ขึ้นทรงสูงไป ขึ้นไปย่อๆ ตัดข้าง ขึ้นไปทรงนี้ มาเนี่ย ไปนี่ มานี่ ไปนี่ เป็นทรงสามเหลี่ยมไว้ก่อน มานี่ แทรกกิน หนี ไปนี่ เอา อะไรเนาะนี่ โอ้แทรกกินฟรี เอาเราหนีหัวซุกหัวซุนแล้วงานนี้ หนีหัวซุกหัวซุนแล้วงานนี้ ไปนี่ เขาไม่กล้าเข้ากินอยู่แล้วนะครับ เดินมานี่ ไปนี่ เข้ากินเลย เออ นั่นแหละสวยงาม ฉีกหนีก่อน เดินให้กิน เลือกกินตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ผมก็เดินหนึ่งไปห้าเหมือนเดิม คุณก็ต้องเดินหนีนะครับ นั่นแหละครับ งามหยดย้อยเลยงานนี้ งามสดหยดย้อยเลย ถ้าลองเดินสิบหก สิบเอ็ดจะโดนสามต่ออีกนะ ดีที่เขาไม่เดินนะครับ ไป มานี่ ไป มานี่ นี่คือเกมที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เป็นไปได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่ว่า ขึ้นอยู่ว่าจะเราจะรับมือได้หรือเปล่า ขึ้นไป คล้ายๆเดิมครับ คล้ายๆ คล้ายๆเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> แต่คราวนี้เขาเดินหลังเฉยๆไปครับ แทรกมานี่ ไปนี่ เรียบร้อยครับ คู่แข่งยอมแพ้